จุ่มไป
สุดยอด
จุ่มอย่างนี้เลย
อืม อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะ มือนี้สิพาพี่พาน้องมากินไก่ต้มน้ำปลาจ้าพี่น้องจ้าอุ้ย คุณนะโตบักง่ายจ้ะเบียร์ได้มาจากร้านโคตรแซ่บนะคะ สั่งมาหนึ่งตัวค่ะทุกคน อยากจะบอกว่ารอบก่อนกินแล้วก็ติดใจจ้ะพี่น้อง รอบนี้ก็เลยสั่งเพิ่นอีก
นี่ นี่ อ่ะอันที่นี่
อืม อ่ะ ไข่ค่ะ
พี่น้องเบิ้ง นี่พี่น้องเบิ้ง ใครได้เนี่ยนี่
โอ้
เอาบ้างบานนี่
โอเคโอ้
แม่นบ่ล่ะเอา
<laughs> มาค่ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องอุ้ยพี่น้องว่า ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ
อยู่ในหนังสมัยก่อนรู้กินเป็นขาไปเลยพี่น้อง
เนาะ
เบิ่งที่เหลือน้ำจิ้มตำมือ จิ้มเลยพี่น้องโอ้ย
จริงๆเขาให้น้ำจิ้มมาไหม เขาให้มาอยู่แต่ว่าเรา
มันมีขวดเดียวเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแม่น
เหรอ เหรอเบียร์ก็ไม่รู้สั่งมาหลายอย่าง
อืม
ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มมันแถมมากับอะไรน่าจะแถมมากับปู
อืม
อืม กินกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง อืม
ครับ หน่อยก็มาพี่น้อง เดี๋ยวผมกินปมเลยพี่น้องนะ
อร่อยเหมือนเดิมเลย อืม
อืม แล้วบ้านเขาอ่ะ
แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะมา จิ้มแบบนี้เลย อืม อืม ฟิน นี่ไข่ ไข่อ่อน แซ่บแบบ น้ำจิ้มตำเองอร่อย อืม
ครับ
โคตรเด็ดเลย น้ำจิ้มตำมือจ้ะพี่น้อง หน่วยตำโคตรอร่อย น่าจะทำวิธีตำน้ำจิ้มให้พี่น้องหมดไงสูตรนี้โคตรอร่อย
ว่าหิวฝ่าเนาะ
เบิดตำให้เพิ่นเบิ่งเลย
เชื่อหนาครับพี่น้องเชื่อหนา อืม
ต้มได้ดี เปื่อย
เบ้ย
เปื่อยพอดีกินทุกคน กำลังแซ่บ เดี๋ยวสั่งมาหนึ่งตัวนะคะทุกคน ตัวใหญ่มาก ไก่ต้มน้ำปลาไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ ใครอยากกินก็สั่งที่เพจร้านโคตรแซ่บได้นะคะ สาขายโสธรเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใครอยากกินแบบเบียร์เนาะ อืม ใครอยากกินแบบเบียร์แบบนี้ จุ่มไป จุ่มอย่างนี้เลย
อืม อืม
อืม
กินซื่อๆอ่ะได้รสชาติเลยพี่น้อง
จำน้ำนัว
อืม
รสชาติจะออกไง ไม่ได้เค็มมากนะคะ
ผมนี่มักกินไก่เป็นตัว แม่ผมมากินเป็นตัว
แล้วก็จะส่งถึงหน้าบ้านนะคะทุกคน จะส่งห้องเย็นนะคะทุกคน บ่ต้องย้านว่ามันสิอัน บ่แซ่บ
ยามหนึ่งไก่นี่แม่ผมนี่มักให้ผู้ละตัวแล้วก็ไอ้นุ่นกับน้องสาวผม
อืม
ไอ้น้องจา
หนุ่ยกินทีละเป็นตัว กินคนเดียวอ่ะ
<laughs>
อืม
แม่จาเลยแม่
อืม
อู้รถไอ้หนุ่ยเขาขี้ร้ายแท้น้อ
ที่ไรจังไรงามกันหรอ ได้แล้วว่ารถบอลหลังพี่น้อง <laughs> ได้แล้วตีรถบอลหลัง
อืม อืมอืม อืม เอ้า เบียร์คือว่าเบียร์กัดแตงไม่หมดมั้ง
อืม
อืม ขาเดียวก็อิ่ม
เมื่อก่อน อยู่ที่นั่นเลี้ยงไก่ไว้ แม่สิ <coughs> แม่สมัครเอามาเห็นตัวละสองตัวสองตัว
เอาอันนี้ออกก่อน เขาเรียกออกคน นี่สิแล้วสายอยากไปพูด
อืม นั่นละ เจ้าก็พี่นุ่นจิ้มโพอะไร
อืม
ไก่ก็เลยเบิด
อืม หืมเหมือน
<laughs> เราเล่นเนี่ยพี่น้อง แต่มันก็เรื่องจริงนะ ไก่กินไก่ยังไงกินหมูทีเป็นตัว
ก็น้ำจิ้มแบบมันเสียบอ่ะ
แล้วก็ตำแจ่วผักชีเนาะ
อืม
แจ่วผักใครเคยกินแจ่วผักชีลาวบ้างคะ
เราเคยกินมั้ย
เคยแม่ทำให้กิน
อืม
แม่ยาตำให้กิน
หอม
อร่อยมาก
ครับ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ กินแค่ตำแจ่วก็พอไม่ต้องมีกับก็อร่อย
แบบ
อืม
เปิ้นนี่กิน บ่คือผมเด้อพี่น้อง ผมกินปั๊บปั๊บปั๊บเลย
เจ้าของกินผู
เอาใครนี่
นั่นปะ
เอาดาคน คนน่ะพี่น้องว่าอ้าย
อืมอร่อย แซ่บเนาะ อืม ไข่อ่อน
ไก่ ไก่เขาทำสะอาดมากพี่น้อง อืม สะอาด ขนขนแทบสิบ่มี
อืม อืม อากาศร้อนแห้ง
อืม
สิบสององศา เงือบเงือบ อืม สุดยอด
เอาอีกไหมเอาเอาอีกไหมปีกเอาไหม ป้าเอาให้เป็น นี่ คัดซั่วพี่น้องกันติล่ะเอา ลุยเลยนี่ ถ่ายยังวะจับใจข้ามเข่าหน่อยๆก็ถามว่าเอาอีกไหมอืมแสดงว่าถ่าผมดิบให้ หูหูใจมันเลยนะพี่น้อง กินไก่คำใหญ่ๆแบบนี้มันจะแซ่บ พร้อมหนังเนาะ
แม่ค่ะ ขอ
อืม อืมหั่นแบบนี้ก็แซ่บ
อืม
ไปฉีกกินเนี่ยห้วย อืม เรื่องเดียว
ร้อนมาก
แต่ผมต้มน่ะผมจะเอามีน้ำสดเนาะ
รอบก่อนเขาก็ให้น้ำน้ำอยู่นี่หนูไม่ได้เท
เออ ไม่ใช่
<laughs> มีน้ำอยู่ ไม่ทันละ
อืม อืม
ไก่ต้มน้ำปลาไม่ใช่ไก่นึ่ง
อืม มันเกิดอะไร ต้ม มันปลา
อืม เขาไม่ให้น้ำนะไปซื้อที่ไหนก็ไม่มีน้ำนะ สับแต่ไก่ให้
น้ำที่มันแสบ
แต่ว่าน้ำอ่ะตรงน้ำอ่ะคือแสบค่ะพี่น้อง
แมน อืม กรอบ อืม
อืม
พี่น้องว่าเนาะ ต่ออยู่ไกลเจ้าใครไปกินน้ำเจ้า
ยังกับ
พี่น้อง ต่ออยู่ไกลเจ้าใครไปกินไปกินน้ำเจ้ากัน
<laughs>
อย่าง
นั้น ข้าวเหนียว อืม อืม
แซ่บพี่น้อง
สุดยอดเลยค่ะ อืม ผู้ใดอยากกินแบบเบียร์แล้วค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ร้านโคตรแซ่บยโสธร อร่อยเหมือนเดิม
แซ่บคือเก่า เป็นกับแกล้มก็ดี กินกับข้าวก็แซ่บพี่น้อง ว่าแต่มีน้ำจิ้มนี่ ปกติมันมีมาให้ได้นี่น้ำจิ้มนี่
นะนะ เบียร์ไม่แน่ใจว่ายังไง
อืม
แต่ว่าได้มาขวดเดียวแต่ว่าเบียร์สั่งหลายอย่างอยู่เนาะ เอาละค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยน้ำเนยด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับมือนี้สองคนขอตัวลาไปก่อนด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ